วันนี้เราจะมาพูดถึงสกิลของ thrud ว่า thrud อะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เก่งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ ร้าน Elastic Shop บริษัทรับเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth Wuthering Waves Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่าแสนคน ทางร้านเปิดทำการมา 5 ปี คุ้นหน้าคุ้นตาในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ID Password ให้เลือกนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย ลงทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%แน่นอน มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Elastic Shop ทางร้านเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพจจริงมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook ด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกติกันก่อนเนาะก็คือการโจมตีปกติไม่มีอะไรมากเนาะทำ damage แล้วก็ถ้าหากอัพสกิลแล้วจะ heal ตัวเอง 20%ของพลังโจมตีนะครับ สกิลที่1ครับสกิลนี้จะทำ damage เนาะแล้วก็เมื่ออัพสกิลแล้ว damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการ CC ให้อีก 3 turn ด้วยครับสกิลที่ 2 จะทำ damage 3 hit นะครับและถ้าอัพสกิลนะครับ จะเพิ่ม damage ของสกิลนี้ แล้วก็ buff damage critical ให้ตัวเอง 37%นะครับแล้วก็ถ้าเราอัพถึง C2 นะครับจะได้รับโล่ป้องกัน 155%ของพลังโจมตีเป็นระยะเวลา 3 turn ครับ ต่อไปจะเป็น passive ของ thrud นะครับ passive ของ thrud เนี่ยจะมีลดทอนความเจ็บปวดให้กับตัวเองครับคือ endurance นะแล้วก็เมื่อเราโดนโจมตี damage จะไม่เกิน 10% นะครับและถ้าหาก damage ที่เกินจาก 10%นั้นน่ะเอฟเฟกต์นี้จะทำงาน โดยการทำงานก็คือจะได้รับ damage ที่เราหักมานะสมมติว่าเราได้รับ damage 10,000 ใช่ไหมมันจะหักไปเลย 25%ได้รับไปเต็มๆในช่วงแรกนะครับแล้วก็อีก 75% ที่เหลือน่ะจะถูกตัดทอนเป็น5 turn turn ละ 15% เนาะก็คือเมื่อเราโดน damage 10,000นะครับเราโดนเข้าก่อน 2,500 หลังจากนั้นก็จะได้รับ damage 1,500 ต่อ turn ไปเรื่อยๆนะครับ5 turn 1,500 1,500 1,500 จนครบ 5 turn ครับแต่ถ้าหากในระหว่างที่เราโดน damage โจมตีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ใน 5 turn นั้นน่ะ damage ที่ลดทอนมันก็จะเยอะขึ้นตาม damage ที่เราได้รับนะครับ มันก็ไม่ได้คงกระพันขนาดนั้นนะสำหรับ thrud เนาะแต่เป็นตัวละครที่ตายยากนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีบล็อก 50% นะครับถ้าหากเพื่อนๆอัพสกิลก็จะเป็น 60% เนาะมีชุบ 80% นะครับถ้าอัพสกิลแล้วก็จะเป็น 100% นะครับและถ้าหากเพื่อนๆอัพถึง C6 ครับทุกการโจมตีของ thrud จะเป็น critical 100% คือดีมากๆสามารถมองข้ามเรื่อง crit rate ไปได้เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ไปลงอย่างอื่นได้เลยนะ สำหรับไอเทมสวมใส่นะครับ ก็เราจะพูดถึง 2 แบบเนาะก็คือสำหรับใครที่มี C1 ถึง C5 นะครับ เราจะใช้เป็นเซต Critical จากวัวนั่นเอง และให้ทำ Critical 100 นะครับ แล้วก็ทำบล็อก 40 นะครับ แล้วก็เป็น Attack Percent แล้วก็เป็น Crit Damage นะครับ แล้วก็ลดทอนตามสุดท้ายเลยนะครับ และถ้าใครที่มี thrud C6 ขึ้นไปเนาะเซตเราจะใช้เป็นเซตจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นจุดอ่อน 100 นะครับบล็อก 40 แล้วก็ Attack Percent นะครับ แล้วก็เป็น Critical Damage แล้วก็ลดทอนนะครับ เราจะให้ความสำคัญไปที่การโจมตีมากกว่า เพราะว่า thrud อ่ะสามารถใช้ ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มีอ่ะฮิลตัวเอง แล้วก็ได้เกราะเยอะขึ้นนะครับ จะให้ความสำคัญที่พลังโจมตีมากกว่านะครับ ถัดไปเรามาพูดถึงการฟาร์มกันบ้างนะครับ thrud การฟาร์มที่ C6 นะ ย้ำที่ C6 สามารถฟาร์มได้อยู่ใน map 12 ครับ แต่ของคุณต้องแน่นมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นของที่ผมใส่ในการฟาร์มให้นะครับ ก็ถือว่าฟาร์มได้ดีนะ 2 skill ตายได้นะครับ พอเราขยับมาลองที่ map 20-1 กันบ้างนะ 20-1 เนี่ยก็ damage อาจจะมีขาดหน่อยนึงนะครับอ่ะลองดูนะครับ นี่ก็ฟาดไปประมาณ 6,400 นะ skill ที่2เนี่ยก็จะฟาดไปอีกประมาณสัก 10,000 หรือไม่ก็ 9,000 กว่าๆนี่แหละเดี๋ยวลองดูนะครับ 14,000 เนาะเห็นไหมมันจะมีขาดอยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย thrud ก็สามารถยืนรับ damage ได้ แล้วก็ thrud จะมี 2 ชีวิตด้วยนะครับ ก็ฟาร์มได้แต่ช้านะครับ ถ้าใครอยากเอามาฟาร์มก็แล้วแต่เลยเนาะยังไงเราก็มีตัวที่ฟาร์มดีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นยอนฮีกล้าหาญอย่างเงี้ยฟาร์มได้ดีกว่านะครับ สำหรับทีม arena นะครับทีมยอดนิยมของเกาหลีตอนนี้นะครับ เราจะใช้เป็นหลัง2 thrud บวกคาย แล้วก็แถวหน้าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ทีมนี้ค่อนข้างนิยมนะครับ ใครมีพายที่ C สูงสูงแล้วก็เอามาแทนโคได้เลยนะตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ได้ damage ที่เยอะกว่าด้วยนะครับ ไม่ต้อง RNG เรื่องระเบิดด้วยนะ มีไฟเผาที่แรงนะครับพายค่อนข้างดีนะ แต่พายผมแค่ C1 ครับ ผมเลยยังไม่เอามาใช้ เอาโคมาใช้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ไอเทมสวมใส่นะ ทีมนี้เน้น speed ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ช้าเกินไปเนาะ ก็มี speed ของค่ายนะทำเซตจุดอ่อนทำจุดอ่อน100นะครับ มี crit damage นิดหน่อย แล้วก็ทำอัตรา crit เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เน้นไปที่จุดอ่อนเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ แหวนก็เป็นแหวนอำนาจนะ บางคนอาจจะใช้เป็นแหวนที่อมตะ 6 ดาว 5 ดาวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถัดไปจะเป็น thrud ผมก็แน่นอนเอา speed นิดหน่อยนะครับ หา speed เนาะแล้วก็ใส่ไป2โจมตี บางครั้งอาจจะใช้เป็น1 crit damage ก็ได้นะครับ แต่ของ crit damage ผมไม่มี speed อ่ะ ผมต้องการ speed ผมก็เลยอ่ะเอาของโจมตีมาใช้นะครับ จะได้ heal แรงๆด้วย แล้วก็เวลา thrud กด skill บนอันเนี้ยก็จะได้เกราะที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ เสื้อก็ใส่เป็นโจมตีสักอันนึงเนาะ มีจุดอ่อนติด มี damage crit มีบล็อกเนี่ยถือว่าโอเค หัวแถวได้ใช้หมดนะยกเว้นเข้าเป้าเนาะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นอัตราบล็อกนะครับ จริงๆผมอยากใช้เป็นลดทอนและหาที่มี speed กับบล็อกมากกว่านะ แต่หาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ build stat ได้ประมาณนี้เนาะบล็อก100นะครับ จุดอ่อนเกือบ100 มี speed มี crit dam นิดหน่อย ATK เยอะๆเป็นประมาณนี้แล้วก็แหวนก็ใส่เป็นแหวนอำนาจใส่แหวน ส่วนแหวนก็ใส่เป็นแหวนอำนาจนะครับก็ออฟรองก็เป็น เดทนะเวลาตี 1-1 กับทูตฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้มีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นนะครับ ทูตเนี่ยแหวนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ใช้เป็นอำนาจก็ได้อาจจะเป็นแหวนเดท6ดาวไปเลยแล้วก็ลองเป็นอ้อมน้ำแข็งหรือไฟเผาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้ทูตอะ damage ได้แรงมากขึ้นปิดตรงข้ามได้ดีมากขึ้นเนาะเวลา 1-1 กันอย่างเงี้ยเพราะยังไงทูตมันตายยากอยู่แล้วครับอำนาจอาจจะช่วยอะไรไม่มากแต่ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับ เอลิเซียก็เน้นไปที่ถึกเลยนะทำบล็อก100มี speed ติดนิดหน่อยอาวุธใช้เป็นป้องกันกับเลือดนะครับผมใช้ไป2อันเนาะมีบล็อกติดเยอะๆอย่างเงี้ยมีเข้าเป้านิดหน่อยถือว่าโอเคนะครับก็ใช้อัตราบล็อก2ชิ้นไปเลยนะเน้นบล็อก100แล้วก็มี speed ติดมีบล็อกนะครับนะประมาณนี้เนาะประดับผมจะใช้เป็นประดับชุบ4ดาวนะเพราะว่ายังหา5ดาวไม่ได้นะหรือบางคนอาจใช้เป็นอำนาจก็ได้อำนาจสัก5ดาวก็ได้นะครับใช้ได้ดีสำหรับเอลิเซียนะครับ2ประดับนี้เนาะ คาระก็เป็นตัวแบก speed ในตี้นะครับมี damage นิดหน่อยนะครับเป็นตัวยืนรับ damage เนาะก็เน้น speed ไปเยอะๆครับมีเข้าเป้าติดหน่อยเวลากด skill จะได้ติดหินนะครับนี่เห็นไหมก็มีอัตราคิมี speed มีโจมตีอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นโจมตี2หา speed ไว้ นะครับประดับก็ช่วงนี้จะใช้เป็นประดับอมตะซะมากกว่านะครับประดับอำนาจก็ไม่ค่อยส่งผลละใช้อมตะดีกว่ารับ damage ได้ดีกว่านะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้คาระในการเปิดก่อนเนาะก็ใช้อมตะดีกว่า ต่อไปโค้นะโค้เน้น speed เยอะๆเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็มีเข้าเป้าติดด้วยนะของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเข้าเป้าอันนึงโจมตีอันนึงนะครับแล้วก็หา speed ติดไว้เยอะๆนะครับนี่ฮะ speed ติดเยอะๆเป็นประมาณนี้เนาะ attack ลดลงมาหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้ประดับเป็นอมตะนะครับแล้วก็ออฟผลเป็นเวทเนาะเอ้ยไม่ใช่เป็นเวทเป็นเดทนะครับ ก็ใช้ได้ดีนะสำหรับโคนะครับ ส่วนการกด skill นะผมจะเปิดด้วยทรูธก่อนเนาะถลุงฮิตฝั่งตรงข้ามไปก่อนถ้าเขาละบางก็จะตายไปเลยนะบางคนอาจจะเกิดมาเป็นประดับซอมบี้อย่างเงี้ยก็ใช้คายลบ buff ไปเนาะ แล้วก็ใช้โค้ปิดด้วยระเบิดนะครับโค้ C6 ในการกดระเบิดก่อนมันดียังไง ฝั่งตรงข้ามก็เราก็ลุ้นว่าจะโดนระเบิดหรือเปล่าถ้าโดนระเบิดก็ดีถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับลด attack ด้วยแล้วก็เวลาฝั่งตรงข้ามตายเนี่ย cooldown มันจะกลับมาโค้มีโอกาสกด skill ระเบิด skill บนเนี่ยได้หลายรอบนะครับเพราะว่า C6 มันมีลด cooldown เนาะเวลาฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยมันถือว่าสามารถวนใช้ได้เรื่อยๆนะครับและเป็น skill ที่ชอบกดบ่อยด้วยนะโค้อะนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับ หลังจากนี้เราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับว่าสำหรับทีมเนี่ยมันเล่นกันประมาณไหนนะผลการเล่นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม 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 เลือดของฉัน
ร่ำร้องโลหิตของศัตรู เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แสงคุณธรรม ยะฮู ถึกบูร่วงไปซะ ล้มเหลว เนี่ยนะจะพยายามเบามือแล้วกันหนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋า
ล้มเหลว
ภารกิจสำเร็จ
เนี่ยนะ
วันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง แสงสว่างทั้งปวง
ล้มเหลว
จะพยายามเบามือแล้วกันนะเดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
เนี่ยนะ
เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ชอดช่วงอีก ยะฮู ถึกบูร่วงไปซะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
น่าตลกสิ้นดี
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ขอ
ว่าจะซ่อนตัวจากท่านได้งั้นเหรอ
วันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
องค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
ล้มเหลว เนี่ยนะ
อย่า
โลกของเราเพื่อการฟื้นฟูโลก
เพื่อคว้าชัยชนะ
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
อย่า
ตัวแทนเอ๋ยจงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
เรามาดูกันอีกทีมกันบ้างนะ ทีมที่เล่นกับเพตันนะครับ ทีมนี้เนี่ยก็ เหมือนเดิมนะ thrud เนี่ย ผมจะเล่นเป็นสาย speed นะ บางคนอาจจะเล่นเป็น thrud สายช้าไปเลยก็ได้นะครับเอาเน้น damage หนักๆไปเลยนะ ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็คายแน่นอนว่าเป็น speed นะครับ มี speed ติดเนาะให้คายได้โดดก่อน แล้วก็กดใช้ skill ก่อนนะครับ จะได้ proc โซ่ได้ไวด้วยนะครับ เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพายนะครับ สำหรับพายเนี่ยเราจะใช้เป็นเซตถึกนะครับทำบล็อกเยอะๆเข้าไว้เนาะบล็อก100นะครับ แล้วก็ ถ้าหากเอาให้ดีนะครับ อาวุธนะใส่เป็นจุดอ่อนสัก 2 ชิ้นไปเลยนะ เวลาพายออก skill เนี่ยจิ้มจะได้ไปจิ้มตัวเลือดน้อยนะถ้า thrud เลือดน้อยก็จะประหาร thrud ไปเลยนะครับ ก็เลือดน้อยแล้วก็โดน damage น้อยแล้วไงอ่ะพายก็ประหารไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเผาไหม้ด้วยนะ ก็จะเน้นไปที่โจมตีเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับ แต่เน้นยืนไว้ยืนถึกไว้ดีกว่านะเน้นยืนถึกไว้ดีกว่าสำหรับพายนะครับ เพตันแน่นอนว่าตัวเนี้ย เน้นเป็นเซตบล็อกเนาะเล่นในทีม speed ทำเซตบล็อกทำบล็อกเยอะๆแล้วใส่ลดทอนสัก 2 ชิ้นนะครับ หาออฟรองที่เป็นบล็อก เอาให้บล็อก100หรือใกล้100ได้ยิ่งดีนะครับ จะทำให้เพตันมันถึกมากๆเลยนะ แต่อันนี้ผมยังทำบล็อกไม่ถึงเนาะไปประมาณนี้อยู่เลยนะ ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับสำหรับทีมนี้เนาะมีบอส 2 ตัว มีทูธกับเพตันคอยเล่นกัน 2 ตัวในท้ายเกมนะครับ ต้นเกมก็ใช้คายไปเนาะส่วนเรื่องการกด skill แน่นอนว่า ทูธเปิดก่อน แล้วก็ใช้คายบนล่างหรือจะเป็นล่างบนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการออก skill ของทีมนี้นะ แล้วเราไป ดูกันดีกว่านะว่า gameplay เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
เพื่อการฟื้นฟูโลก
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา น่าตลกสิ้นดี ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามา
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โลหิตของศัตรู ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด หา จัดการเลย ลุยกันเลยวันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่งแต้ม ขอว่าซ่อนตัวจากข้าได้ งั้นเหรอ
น่าตลกสิ้นดี
อย่า จงกลายเป็นเถ้าธุลี เอาไปอาละวาดกันเลย จัดการเรียบร้อย
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
เพื่อการฟื้นฟูโลก
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เพื่อคว้าชัยชนะ
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
ดวงดาวเอ๋ย มอบพลัง
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ แสงคุณธรรมพิพากษา อย่า หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ ล้มเหลว เนี่ยนะ อย่า ร้อย
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
คิดว่าจะซ่อนตัวจากข้าได้งั้นเหรอ อย่า น่าตลกสิ้นดีตกกลายเป็นเถ้าธุลี อย่า เอา ว่าเลย วันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง จัดการเรียบร้อยอย่า
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
お前はもう死んでいる。何？
ในทีมถัดไปนี้ก็จะเป็นทีมเวทที่เล่นกับธรูดนะครับ ก็ Big Boss ก็จะเป็นในส่วนของเพตันกับธรูดเหมือนเดิมแล้วก็จะมีในเรื่องของเมลคีเวเนซ่าแล้วก็จูริขึ้นมานะครับทำให้ทีมมันเล่นกับโควิดได้ดีมากขึ้นนอนแล้วก็ธรูดมันแพ้โควิดด้วยใช่ไหมก็ทีมนี้ก็จะแก้ทางธรูดได้อีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนตำแหน่งวาเนซ่าเนี่ยบางคนอาจจะไม่ใช้วาเนซ่าอาจจะไปใช้ในเรื่องของ อะไรดีอะใช้เป็นคิริเอลก็ได้ก็ใช้ดีเหมือนกันเนาะเวลาเจอเพตันเหมือนกันเนี่ยคิริเอลก็จะมีโอกาสกด skill ล่างแล้วยิงเพตันตายไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไอเทมสวมใส่นะเมลคีเนี่ย อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะเน้นเปิดมาก็ ATK เยอะๆไว้เลยนะทำโควิดเยอะๆแล้วก็ อาจจะปรับเป็นเซตไฮด้าก็ได้ทำให้โควิดมันแรงขึ้นนะครับแล้วก็ประดับเนาะถ้าใครมีความเป็นไปได้นะผมแนะนำเป็นประดับ อำนาจ แล้วก็ไส้ในก็เป็นอมตะหรือเป็นอมตะไส้เป็นอำนาจจะดีที่สุดสำหรับเมลคีนะครับ ให้มันพอสำหรับการกด skill 2 skill นี้นะจะดีมากๆเลยนะครับส่วนวาเนซ่าเอามายืนเฉยๆจะแบก speed ก็ได้ถึกก็ได้ ได้หมดเลยนะครับทูตของเหมือนเดิมปลาทองของเหมือนเดิมจูริ แน่นอนว่าเอามาแบก speed ในช่วงต้นทำให้เราเปิดก่อนได้ก็ดีนะครับเพราะว่าจูริเนี่ยเราหวัง ดับศูนย์นะครับที่เราจะกดใช้นะสำหรับจูริใช้ดับศูนย์นะครับประดับจูริก็เป็นอำนาจเอาไว้กันตายนะครับจะได้ดับศูนย์ได้ทันอะไรประมาณนี้เนาะขอไปอำนาจ5ดาวนะครับ4ดาวมันน้อยเกินไปนะยืนไม่ไหวนะครับโดนโซ่ก็จะตายเอานะ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นจูริประดับสถานะก็ได้เวลาตีขนาบโจมตีปกติเนี่ยจะทำการแปะสถานะเพิ่มเติมได้เนาะทำให้อีกฝ่ายไม่ต้องตีเราเงี้ยก็จะมีโอกาสรอดมากยิ่งขึ้นได้เช่นกันนะครับ สำหรับทีมนี้ผมไม่มี gameplay ให้เล่นนะเพราะผมไม่ได้อัดไว้เนาะ ก็ ขออภัยด้วยนะครับแต่มันก็เล่นได้ดีนะส่วนการออก skill เนี่ยแน่นอนว่าเราจะออกอย่างนี้นะครับก็คือเมลคี บนก่อนแล้วก็ stun แล้วก็จูริหรือจะเป็นเมลคี stun โควิดแล้วก็จูริ หรือจะเป็นเมลคีกด stun จูริแล้วก็โควิด หรือจะเป็นเมลคีโควิด จูริดับศูนย์แล้วก็ stun ปิดท้ายอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นทูตปิดท้ายอย่างนี้ก็ได้ เวลาทูตฟาดไปเนี่ยก็จะดับศูนย์ไปเลยอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆ ผมแนะนำเป็นเมลคี2ไปเลยนะ จะดีที่สุดแล้วก็ไปจูริอันที่3นะครับ เพราะว่าทำให้เมลคีมัน trigger ตัวของโควิดได้ไวที่สุดเนาะ เพราะโควิดจาก C2 1 turn เนี่ยมันแพร่ได้ไวนะครับทำให้เราสามารถปิดทูตได้ไวยิ่งขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทูตนะเพื่อนๆเปิดกาชากันได้หรือเปล่าเนาะหมดกันไปเท่าไหร่นะครับสำหรับผมก็หมดไปเยอะมากเลยนะครับสำหรับ C6 C กว่าเนี่ยหมดไปเยอะมากเนาะก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วชอบกันไหมถ้าชอบนะฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ